สวัสดีครับ พบกับซุนหมงนะครับ วันนี้ไปซื้อเหยื่อตกปลานะครับ นี่ครับเขาเรียกว่ากุ้งต๊อกนะครับ แต่ว่าไซส์นี้มันตัวใหญ่เกินตกปลาไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลองลวก กินดูนะครับ ปลากินอร่อยแล้วก็น่าจะกินอร่อยนะครับ แต่เห็นพ่อค้าก็บอกว่ามันอร่อยนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยลองชิมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมาชิม เนื้อมันดูมันจะอร่อยขนาดไหน ดูกล้ามครับ โอ้โห ครับนะเดี๋ยวไปชิมกันครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่กุ้งนะครับ พอต้มตัวแดงครับ 2-3 นาทีครับก็ตักขึ้น เอาละครับ กุ้งต๊อกนะครับ ที่เราลวกสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นะครับ เอาตัวก่อนเลย ดูครับมาดูโหดูหัวดูมันครับ ดูมันครับ เดี๋ยวลองชิมหัวก่อนครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนี่ คนจันทร์เรียกน้ำพริกเกลือครับ ภาษาสากลเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ด หัวก็มันครับ ดูเนื้อกัน ดูเนื้อมันครับ เนื้อก็เหมือนกุ้งเลยครับเนี่ย ชิมดูเนื้อก่อน แต่เนื้อเหมือนแน่นๆกว่ากุ้งนะฮะ ลองชิมเลย เนื้อมันนิ่มครับ จะ ว่ากั้งก็ไม่ใช่จะกุ้งก็ไม่ใช่อ่ะมันนิ่มกว่ากุ้งอ่ะ คล้ายๆกั้งครับปนๆกัน คล้ายกั้งมากกว่าเนื้อจะหวานแล้วนุ่มแล้วก็นิ่มกว่า เดี๋ยวลองดูตัว เดี๋ยวก้างกินอย่างครับ ดูครับ โอ้มันคล้ายปูเลยดู มันคล้ายปูเลย อร่อย เปลือกก็ปอกง่ายครับ เนี่ย รูดออกหมดเลย เนื้อมันไม่เหนียวเหมือนกุ้งอ่ะกุ้งเนื้อมันเหนียวกว่า นี่ครับเนื้อมันไม่เป็นเส้นเหมือนกุ้งอ่ะ เนี่ย เนื้อนิ่มนิ่มนิ่มกว่ากุ้ง มีมันอีกมา กินเกิน อร่อยครับอร่อยกว่ากุ้ง ผมว่านะอร่อยกว่ากุ้งกับกั้ง เดี๋ยวเรามาลองดูกล้ามมัน นะครับ ตัวมันจะมี นี่ กล้ามใหญ่กล้ามหนึ่งกล้ามเล็กกล้ามหนึ่ง นะครับเดี๋ยวลองดูเนื้อกล้ามใหญ่ๆเนี่ยมีเนื้อไหม ขออนุญาตใช้ฟันกัดเลยครับ ดูนี้ครับ นี่ครับ เนื้อมันโหเนื้อเยอะเลยเนื้อเหมือนปูเลย เนื้อเหมือนก้ามปูนะครับเนี่ยอร่อยเนื้อนิ่มนิ่มนิ่มกว่ากุ้งเยอะเลยครับ ก็มันจะออกกึ่งๆ จะว่ากุ้งก็ ไม่ใช่อ่ะ จะกั้งก็ไม่ใช่ จะว่าปูอ่ะเหมือนสามสายพันธุ์ผสมกันนะ แต่อร่อยอร่อยอร่อยยืนว่าอร่อยกว่ากุ้งขาวกุ้งกุลาดำเยอะไม่มีรสชาติความเหนียวของมันอยู่เลย เนื้อไม่มีความเหนียวเลย เนื้อนิ่มเลยครับ ลืมบอกครับ ว่า กล้ามมันอ่ะไม่ได้แข็งครับถึงใช้ฟันกัดได้เนี่ยบางๆเอง นะครับไม่ต้องทุบเหมือนปูอ่ะ ครับ ดูนี่ นะครับมีเนื้อเหมือนปูเลยแต่มันไม่แข็งนะครับบีบยังแตกอะไรเงี้ยดูเนี่ยบีบแตกหมดอ่ะ นะครับ กินเปล่าๆยังอร่อยเลยไม่ต้องจิ้มอ่ะเนื้อหวานดี ครับ สรุปว่า กุ้ง เขาเรียกกุ้งต๊อกนะครับ ถ้าตัวเล็กเนี่ยใช้ตกเป็นเหยื่อปลาคุดที่ผมตกนะครับแต่วันนี้พอได้มาไซส์ใหญ่นะครับพ่อค้าก็แนะนำว่าลองเอาไปต้มกินดูนะครับ ว่าต้มกินแล้วมันอร่อยก็เลยลองมาต้มจริงครับก็อร่อยอย่างที่ พ่อค้าเขาบอกนะครับ ถึงว่าทำไมปลาคุดมันชอบกินนักนะครับ นะครับ ถ้าท่านใดมีโอกาสเจอนะครับ ซื้อกินเลยนะครับ เนื้อนี่อร่อยจริง เนื้อจะนิ่ม อร่อยกว่ากุ้งครับ จะว่ากั้งก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเนื้อมันนิ่มๆหอมๆ เนื้อนิ่มคล้ายๆปูแหละ แต่ว่าเนื้อไม่เป็นเส้นเหมือนปูเหมือนกุ้งเหมือนอะไรเงี้ยครับนะ แต่สรุปว่าอร่อยจริงๆนะครับ ใครเจอก็ซื้อรับทานได้เลย อ๋อครับ ลืมบอกนะครับว่าที่ได้มาเนี่ยซื้อมากิโลเท่าไหร่นะครับ ทุกที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่หน้ามันเนี่ยกิโลตกอยู่ที่ 200 ถึง 300 บาทนะครับ ต่อกิโลนะครับ แต่ส่วนไซส์หนึ่งกี่ตัวโลเนี่ยผมไม่แน่ใจอะครับ แต่ว่าแน่ๆคือเนี่ยใหญ่กว่าหัวแม่มือผมนะครับ ไซส์เนี้ยอยู่ประมาณโลสัก 200 ถึง 300 บาทนะครับ แต่รับประกันความอร่อยนะครับ วันนี้เพิ่งกินวันแรกเหมือนกันครับ เพิ่งไม่เคยลองกินเนี่ย ลองกินว่าติดใจเลย อร่อยจริง